กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง แนบเนื้อคลั่ง The Skin I Live In ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของโรเบิร์ต ซึ่งโรเบิร์ตเป็นศัลยแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการศัลยกรรมมาก ตอนนี้โรเบิร์ตทำการทดลองผิวหนังเทียมให้กับผู้หญิงที่มีชื่อว่าวีรา ซึ่งผิวหนังเทียมเนี่ยมีคุณสมบัติในการทนต่อการไหม้และป้องกันแมลงกัดต่อยได้เป็นอย่างดี อยู่มาวันหนึ่งหลังจากโรเบิร์ตกลับจากงานสัมมนา เขาก็ได้กลับมาที่บ้านทันที เขาเปิดดูจอมอนิเตอร์เพื่อดูพฤติกรรมของวีรา ตอนนี้เรายังไม่ทราบนะครับว่าวีราคือใครและเป็นอะไรกับโรเบิร์ต หลังจากโรเบิร์ตสังเกตพฤติกรรมของวีราแล้ว เขาก็เดินเข้าไปหาวีราในห้องและพูดคุยกันอยู่สักพัก วีราก็ขอร้องให้โรเบิร์ตใช้ชีวิตอยู่กับเขาเหมือนคนปกติทั่วไป วีราเนี่ยพยายามจะมีอะไรกับโรเบิร์ตอยู่หลายครั้ง แต่โรเบิร์ตก็ปฏิเสธและออกจากห้องไป เช้าวันรุ่งขึ้น โรเบิร์ตก็ออกคำสั่งให้มาริเรีย ซึ่งเป็นแม่บ้าน ให้ไล่คนใช้คนอื่นออกให้หมด เหลือไว้แค่มาริเรียคนเดียว แล้วโรเบิร์ตก็ออกไปข้างนอกนะครับ แล้วจู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดลายเสือมาขอพบมาริเรีย ซึ่งจริงๆแล้วชายคนนี้มีชื่อว่าเซกา เขาเป็นลูกชายของมาริเรียนั่นเอง เซกานั้นพยายามจะเข้าไปในบ้าน แต่มาริเรียก็พยายามห้าม แต่ก็ห้ามเซกาไว้ไม่ได้ ทำให้ตอนนี้เซกาก็เข้ามาอยู่ในบ้านของโรเบิร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในระหว่างนั้นเซกาก็ดันไปเห็นจอมอนิเตอร์ที่โรเบิร์ตติดตั้งไว้เพื่อดูวีรา เซกาที่เห็นว่าวีรากำลังเล่นโยคะ เขาก็คิดว่าวีราคือภรรยาของโรเบิร์ต เพราะหน้าตาของวีรานั้นคล้ายกับภรรยาของโรเบิร์ตมาก มาริเรียรู้ว่าเซกากำลังคิดอะไรอยู่ เธอพยายามไล่เซกาออกไปจากบ้าน แต่เซกาก็ไม่ยอม วีราที่อยู่ในห้องเธอก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย จึงใช้เครื่องสื่อสารถามว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้น เมื่อเซกาได้ยินเสียงวีรา เขาก็จับแม่ของเขา นั่งลงบนเก้าอี้แล้วมัดเธอเอาไว้ เพื่อไม่ให้เธอขัดขวางเขา แล้วเขาก็ตามหาวีราโดยเปิดประตูทุกห้องที่คิดว่าน่าจะเป็นห้องของวีราจนในที่สุดเขาก็ไปเจอห้องของวีราเซกาได้กลับไปเอากุญแจห้องจากแม่ของเขาและเปิดประตูห้องไปพบกับวีราทั้งสองคนเกิดการต่อสู้กันแต่วีราก็พลาดท่า โดนเซก้าข่มขืนด้วยความหิวกระหาย โดยมีมาริเรียนั่งดูผ่านจอมอนิเตอร์ ในระหว่างนั้นโรเบิร์ตก็กลับมาพอดี มาริเรียรีบส่งสัญญาณให้โรเบิร์ตได้ยินว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาในบ้าน เมื่อโรเบิร์ตเข้ามาเขาก็เห็นมาริเรียถูกมัดอยู่กับเก้าอี้ และเห็นเซก้ากำลังข่มขืนวีร่าอยู่ เขาจึงมุ่งหน้าไปเอาปืน แล้วรีบไปที่ห้องของวีร่า เขายิงเซก้าจนตาย โรเบิร์ตรีบเข้าไปกอดแล้วปลอบวีร่าทันที หลังจากนั้นเขาก็นำศพของเซก้าไปฝัง ระหว่างนั้น มาริเรียก็นั่งคุยอยู่กับวีร่า เธอบอกกับวีร่าว่าจริงๆแล้วโรเบิร์ตเป็นลูกชายแท้ๆของเธอ และเซก้าก็เป็นน้องชายต่างพ่อของโรเบิร์ต มาริเรียเล่าว่าเธอทำงานรับใช้เป็นแม่บ้านให้กับเล็บจาด จนเธอตั้งท้องโรเบิร์ต แล้วเล็บจาดก็เอาโรเบิร์ตไปเลี้ยง พร้อมบอกว่าโรเบิร์ตเป็นลูกของเขา มาริเรียไม่เคยบอกความจริงกับโรเบิร์ต แต่เธอก็เลี้ยงโรเบิร์ตจนโต โรเบิร์ตมีภรรยา แต่ภรรยาของเขาก็แอบไปมีชู้กับเซกา พวกเขาตกหลุมรักกัน แล้วก็พากันหนี แต่ในระหว่างที่หนีก็เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ เซกาหนีออกมาได้ แต่ภรรยาของโรเบิร์ตกลับถูกไฟคลอก แต่โรเบิร์ตก็มาช่วยเธอได้ทัน โรเบิร์ตได้รักษาภรรยาของเขาจนอาการค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ อยู่มาวันหนึ่ง เธอได้ยินเสียงลูกสาวของเธอร้องเพลง เธอจึงเปิดหน้าต่างไปดูลูกสาว ทันทีที่เธอเปิดหน้าต่างออกไป เธอก็ได้เจอกับใบหน้าของตัวเองในกระจก เธอรับไม่ได้ที่หน้าตาของตัวเองอัปลักษณ์มาก จึงกระโดดหน้าต่างฆ่าตัวตาย ต่อหน้านอมาลูกสาวของตัวเอง หลังจากที่มาริเลียเล่าจบ โรเบิร์ตก็กลับมาพอดี แล้วก็พาวีร่าไปนอน ในคืนนั้นโรเบิร์ตพาวีร่ามานอนด้วย และพยายามมีอะไรกับวีร่า แต่วีร่าก็ปฏิเสธ เพราะเธอเพิ่งโดนข่มขืนมา โรเบิร์ตก็ตามใจวีร่า แล้วทั้งสองคนก็นอนกอดกัน ย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีที่แล้ว โรเบิร์ตพาลูกสาวของเขามาที่งานเลี้ยง ลูกสาวของเขาก็ได้เจอกับวิเซนเต้ และเธอก็โดนวิเซนเต้ข่มขืน ด้านของโรเบิร์ตพอรู้ว่าลูกสาวของเขาหายตัวไป เขาก็รีบออกตามหาเธอ และก็ได้พบกับลูกสาวของเขาที่นอนหมดสติอยู่ เขาพยายามปลุกเธอ เมื่อเธอได้สติ เธอก็กลัวพ่อของตัวเอง จนโรเบิร์ตต้องพาเธอไปที่โรงพยาบาลประสาท แต่อาการของเธอก็แย่ลงเรื่อยๆ เธอมีอาการกลัวผู้ชายทุกคนแม้กระทั่งพ่อของตัวเอง แล้วลูกสาวของโรเบิร์ตก็กระโดดหน้าต่างฆ่าตัวตายในที่สุด หลังจากลูกสาวของเขาตาย โรเบิร์ตก็สืบทราบว่าวิเซนเต้เป็นคนข่มขืนลูกสาวของเขา โรเบิร์ตจึงไปลักพาตัววิเซนเต้มาขังไว้ อยู่มาวันหนึ่ง โรเบิร์ตนำยาสลบมาแอบใส่อาหารให้วิเซนเต้กิน หลังจากนั้นโรเบิร์ตก็นัดเพื่อนมาผ่าตัดแปลงเพศให้วิเซนเต้ โดยบอกเพื่อนไปว่าวิเซนเต้คือลูกค้าของเขา หลังจากนั้นวิเซนเต้ก็ถูกแปลงเพศให้เป็นผู้หญิงโดยโรเบิร์ต ภายใต้ชื่อว่าวีรา โดยโรเบิร์ตพยายามแปลงวีราให้เหมือนกับภรรยาของเขา ไม่เพียงแค่นั้น เขายังบังคับให้วีราใส่ชุดผู้หญิง แรกๆวีราก็ต่อต้าน แต่พอนานเข้า เธอก็เริ่มเล่นโยคะเพื่อสงบสติอารมณ์ และทำใจยอมรับตัวเองในร่างผู้หญิงมากขึ้น ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน โรเบิร์ตตื่นขึ้นมาถามวีราว่า เมื่อคืนเขาได้สัญญาอะไรกับเธอหรือเปล่า วีราจึงบอกโรเบิร์ตว่า เขาสัญญาจะให้เธอออกไปข้างนอก และใช้ชีวิตแบบปกติ โรเบิร์ตที่ไว้ใจวีราก็ให้เธอออกไปตลาดกับมาเรีย ระหว่างที่วีรากับมาเรียไปตลาด เพื่อนของโรเบิร์ตก็แวะมาหา เพราะสงสัยในตัวโรเบิร์ต เขาได้เอาหนังสือพิมพ์ที่พาดหัวข่าวคนหายมาให้โรเบิร์ตดู ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือวิเซนเต้ เพื่อนของโรเบิร์ตสงสัยว่าลูกค้าที่โรเบิร์ตได้ผ่าตัดแปลงเพศ คือวิเซนเต้เขาไม่ใช่ลูกค้าที่เต็มใจมาผ่าตัดตั้งแต่แรก โรเบิร์ตลักพาตัวเขามา และเขาก็คิดว่าเธอคือผู้หญิงปริศนาที่โรเบิร์ตขังไว้ โรเบิร์ตที่เห็นว่าเพื่อนของเขารู้เยอะเกินไป เขาจึงตัดสินใจจะกำจัดเพื่อนของเขา แต่วีราก็กลับมาพอดี และบอกเพื่อนของโรเบิร์ตไปว่า เธอไม่ใช่วิเซนเต้ที่เธออยู่กับโรเบิร์ต เพราะเธอรักโรเบิร์ต เมื่อเขาเอาผิดโรเบิร์ตไม่ได้ เขาก็กลับไป หลังจากที่เพื่อนของโรเบิร์ตกลับไป วีราก็เห็นรูปของวิเซนเต้ในหนังสือพิมพ์ วีราเกิดอาการไม่เป็นตัวเอง พอตกกลางคืน วีรากับโรเบิร์ตก็ได้มีอะไรกัน แต่วีราก็บอกว่าเธอเจ็บ เธอขอตัวลงไปเอาเจลที่ซื้อมาจากตลาด ตอนที่เธอลงไปนั้น เธอได้แอบเอาปืนของโรเบิร์ตขึ้นมาด้วย เมื่อเธอกลับขึ้นมาบนห้อง เธอก็โยนเจลให้โรเบิร์ต แล้วยกปืนขึ้นมาจ่อหัวโรเบิร์ต โรเบิร์ตพยายามห้ามวีราแต่ก็ไม่สำเร็จ วีรายิงโรเบิร์ตเข้าที่อกซ้ายจนตาย มาริเรียที่ได้ยินเสียงปืนก็ตกใจตื่น รีบมาหาโรเบิร์ตที่ห้อง แล้วมาริเรียก็พลาดท่าโดนวีราฆ่าตายไปอีกคน หลังจากนั้นวีราก็หนีมาหาแม่ของเขากับเมียของเขาที่ชื่อว่าคริสเตียนา แต่ก็ไม่มีใครจำเธอได้เลยสักคน วีราได้เล่าทุกอย่างให้คริสเตียนาฟัง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่าเชื่อ แต่วีราก็พูดสิ่งที่มีแต่เธอกับคริสเตียนาที่รู้เท่านั้น จนคริสเตียนายอมเชื่อเธอ ในระหว่างนั้น แม่ของเธอก็เดินเข้ามาหาวีรา วีราที่ได้เห็นแม่ ก็พูดว่า ผมกลับมาแล้วครับ แล้วหนังก็ตัดจบไป ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไป 7.6 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato 81% หากมีข้อผิดพลาดในการสปอย ผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ